พี่น้องครับร้านขายกล้วยนะครับ อยู่ในเมืองศรีสะเกษเฮานะครับ อยู่ตลาดต้นมะเกลือนะครับ พี่น้องครับ ตลาดต้นมะเกลือนะครับร้านกล้วยอุ้ยร้านใหญ่แห้งครับพี่น้อง ทางนี้เป็นตลาดต้นมะเกลือนะครับ ทางนี้ครับตลาดต้นมะเกลืออยู่ทางนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ก็เป็นร้านกล้วยมื้อนี้มาซื้อกล้วยนะครับ พี่น้องครับหวีละ25แล้วก็20นะครับทางนี้ก็20 25เอ้าเพิ่น สิขออนุญาตเพิ่นเข้าไปเบิ่งทางในเด้อบัดนี้พี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งกล้วยภายในร้านเพิ่นนะครับโอ้อลังการแฮงครับพี่น้องครับ งามแฮงพี่น้องครับเอาขออนุญาตเข้ามาเบิ่งในเด้อครับ เด้อบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ ใส่น้อเจ้าของร้านเพิ่นไปทางใดล่ะวังหันก็ยังเห็นอยู่นี่อยู่ ครับขออนุญาตเบิ่งในเด้อครับ เด้อ โอ้อลังการแฮงครับพี่น้องครับ ป๊าด เป็นร้านขายกล้วยของแท้เลยตัวนี้พี่น้องครับ กล้วยหลากหลายชนิดนี่มาจากทางไหนแน่เนาะครับเนี่ย โอ้นี่ครับกันทรลักษ์นะครับกล้วยมาจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษบ้านเฮานี่เองนะครับ พี่น้องครับ โอ้ แม่ค้าเพิ่นขายของอยู่นะครับ พี่น้องครับขออนุญาตเพิ่นย่างเข้ามาเบิ่งข้างในครับพี่น้องครับ ร้านขายกล้วย ตลาดต้นบักเกลืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับผู้ใด สิใส่กล้วยหลายๆนี่ก็มาร้านนี้รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ อันกล้วยมาจากกันทรลักษ์บ่ครับแม่ค้า โอ้หลายหม่องมารวมๆกันบ่อ๋อ โอ้ภาคเหนือก็มีครับ แต่ว่ากันทรลักษ์ของเฮานี่ส่วนมากสิเป็นกล้วยหยังครับกันทรลักษ์
น้ำว้าเนี่ยจ้ะ
โอ้น้ำว้าบ่กันแบบนี้นี่ส่วนมากสิมาจากทางเหนือบ่ครับเนี่ย
กล้วยหอมนี่มาจากโคราช
โอ้โคราชแต่ว่ากันทรลักษ์เฮานี่เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะส่วนใหญ่เนาะ อ่ะโอเคครับไปแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปซื้อกล้วยอยู่ทั้งด้านหน้านะครับ พี่น้องครับ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับกล้วยน้ำว้ากันแล้วกันนะครับ พี่น้องครับเอ้า ใส่ล่ะคนขายไปทางไหนวะเอาใส่ถุงให้ผมเนี่ย โอเคครับเอาแต่ใส่ถุงได้เลยครับใส่ถุงครับ โอเคครับ